เอาได้บ่นี่
ได้อยู่ตัว
ไม่เข้าท่าอยู่ตัวละ
ครับ
อันใดได้อยู่ตัวไหน
พูนได้อยู่กกในป่ามันครับ
เอออ๋อได้จักตัว
ได้ตัว
ผมเห็นอันผู้หนึงมันทีมเดียวกันบ่พ่อขึ้นไปว่างั้นมานำกันนั่นบ่
แม่นเพิ่นนั่งพ่อเพิ่นบ่เข้ามาเพิ่นจอดอยู่ผุนล้อหน้าเพิ่นจะถึก
ครับพี่น้อง อยู่ทงไฮ่ทงนาครับ คือเก่า ว่าหันพ่อน้องจางโยว่าซั่นมาต่อนกเขาเนาะ เพิ่นเคยมาแล้วล่ะ 2-3 ปีที่แล้ว เพิ่นว่าอันบ่ค่อยบ่ตอนมาตะกี้บ่เห็นคนอยู่นาเพิ่นก็เลยถือวิสาสะลงมาว่าหันคุยกันแล้วก็น้องบอกว่าคงสิบ่ลงมาอีกแล้ว เพราะว่ามีคนอยู่นาอยู่ทงแล้วบัดนี้นะครับเพิ่นมาต่อนกเขาโอ้ได้ของเพิ่นอยู่ตัวล่ะตัวหนึงมากับทีมงานน่ะที่เป็นน้าหรือหยังอีกคนหนึงก็ผ่านไปแล้ว เห็นกันอยู่ทางเลี้ยวพอดีบ้านโพนสว่างครับช่างโยเฮ็ดงานอยู่อภิโชคนี่ล่ะพอดีก็คุยกันแล้วครับรู้จักกันเป็นช่างคือกัน แต่ว่าเฮ็ดคนละอย่างครับอ่ะก็มาคุยเรื่องทงไฮ่ทงนาคือกันครับบัดนี้ก็บอกน้องไปแล้วล่ะน้องก็สิฮู้แล้วว่ามีคนอยู่คนเซาแล้วก็สิบ่กล้าลงมาอีกแล้วครับบัดนี้บางท่านก็ขอเบอร์เพิ่นไว้อยู่เพิ่นอาจสิยังบ่มั่นใจก็เลยเดี๋ยวไปติดตามกันในเฟซเพิ่นบอกซื้อไว้แล้วครับว่าหั่นโอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตามทงไฮ่ทงนามาเบิ่งบักอื้อบักแตงจะข้าวก่อนว่าสิมาใส่เบ็ดกับพ่อก่อนเบิ่งก่อนว่าสิหาขี้ไก่เดียนทันบ่ครับมันสิมืดก่อนนี่โอเคครับพ่อฟ้าวบ่พ่อฟ้าวบ่นี่ได้อยู่อันหน้าหรือลุงบ่นพ่อกันอยู่ทางโค้งสองตุ่มเพิ่นนี่ได้ตัวหนึ่งคุยกันแล้ว เป็นช่างอยู่บ้านโพนสว่างนี่ช่างอภิเฮ็ดงานอยู่อภิโชคก็บอกแล้วว่าอันคนมาอยู่มาเช่าแล้วแกเคยมา2 ปีที่แล้ว เคยมาต่อ แต่ว่าช่วงนี้คนมาอยู่แล้วก็บ่อยากให้ลงมาบอกแกแล้วแกก็โอเคแล้ว
เริ่มแต่ขั้นนี้แหละนี่สิ
สลับกับอัน
สลับ
คู่สาติ
สลับกับคู่สา
อ๋อพ่อเพิ่นใส่ไปก่อนแล้วครับตอนแรกว่าสิมาส่วนใส่เบ็ดใส่ <coughs> คันแดน ระหว่างคู่สากับคันนาไฮ่ใหญ่เด้อครับสองอันนี้สามสี่ห้าอันเก่าที่ใส่ไว้มันติดบ่ล่ะพ่อโอ้แสดงว่าเงี่ยหมดบ่สี่ อ๋อ ห้า หก โอ้ ลง เจ็ด แปด เก้า อ๋อ นี่เก้า ก่อนจะดู 10 11 ฮอดหม่องน้ำไหล หม่องนี้มั้งนี่ สุดนี่ติพ่อ พุ้นอ่ะ อ๋อ 11 11 แล้วก็มา 12 อ้าว คือเวียงเร็วแท้ อันนี้หมดแล้ว พ่อใส่ตะโดนแล้วติ 12 น้ำปล่อยครับ เพราะว่ามันล้น เดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้คันนาขาด ก็ให้มันล้นออกทางท่อ มาฮอดพี้ มาฮอดหม่องน้ำไหลเด้ เพราะว่าก็คือ ก่อนจะขึ้นอีกไฮ่หนึ่ง ก่อนจะขึ้นอีกไฮ่หนึ่งครับ อ๋อ โอเค อยู่นี่ครับ อันนี้ช่วงน้ำไหลครับ เป็นช่วงปล่อยบ่ให้มันล้น เพราะฉะนั้นคันนาสิขาดครับ โอ้ อีปู เห็นไหมครับ อีปูใหญ่อยู่ใน เห็นไหมครับเนาะ อีปูก้ามโขง ครับ จั่งใดเดี๋ยวมายามเบิ่งตอน เพราะว่าสิมาเช้าว่าซั่น เหยื่อพ่อเหลือบ่
บ่ ควรเอาอยู่คนสาร ให้คนค่ำๆ จัง บ่ทันได้ไฟ บ่ได้ไฟมา ค่ำๆ แล้วเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
เดี๋ยวมื้อแลงเอาขี่ออกมาเลาะเบิ่งจักรอบ เดี๋ยวไปก้นเหยื่อไว้ถ่าก่อน ถ้าเปลี่ยน จักบ่เดิงหรือสักทุ่มหน่อยๆ ก็พอ ม่วงตัวนี้ต้องได้ค้ำแล้วครับ เพราะว่ามันเอนละ เดี๋ยวหาอันไม้ไผ่มาค้ำให้มันจักหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวไปก้นเหยื่อไส้เดือนครับ ไว้ถ้ายามเบ็ดรอบค่ำอีกจักรอบนะครับ โอเคพี่น้อง หม่องเดียวน่าสิพอเลยครับ ได้หลายโตอยู่ น่าสิพอสำหรับเบ็ด 20 กว่าหลังอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวจั่งใดเฮาไปยามเบ็ดอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวครับ เอาเหยื่อไปไว้ก่อน เฮาก็ไปยามเบ็ดอีกจักรอบหนึ่งนะครับ นำท่งไฮ่ท่งนาเฮาก็หาอยู่หากินประมาณนี้แหละครับ ยามมื้อแลง ช่วงนี้ข้าวก็เริ่มซัดแล้วครับ เห็นบ่ครับนี่ ข้าวซัดแล้วเด้นี่ เขียวจะท่วมคันนาแล้วครับ คันผู้ใดเห็นสมัยตอนแรกๆ ที่มาครับ เดือนกรกฎา มันยังเป็นหญ้าเป็นหยังอยู่ครับ หญ้ายังท่วมมันอยู่ ตอนนี้มันท่วมหญ้าแล้วครับ อีกเดือนหน้าเดือนฮื้อ 2 เดือนข้างหน้าก็สิได้พอเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งอยู่นำกันจนฮอดเกี่ยวข้าวพุ้นละครับ เดี๋ยวไปยามเบ็ดก่อนครับ พ่อก็ใส่เบ็ดไว้แล้ว โอ้ย ลืมเอาเหยื่อตะละ เดี๋ยวยามจักหน่อยก่อนครับ ยามนิดนึง ยามจักรอบก่อนไปกินข้าวแลง แล้วเราจั่งมาส่องเบิ่งอีกจักรอบนะครับเด้อ นี่เป็นไงเนาะนี่ อันนี้บ่ติดครับ อ๋อ เพราะว่าพ่อใส่สับวางกันเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ติด เหยื่อยังเต็มอยู่ครับ สองหลังแล้ว หลังที่สาม เอ้า เหยื่อหมดพี่น้อง เหยื่อหมด แม่นอีปูปลาบุ เดี๋ยวใส่เหยื่อจักคราวก่อนครับ อันนี้เหยื่อเหลือบ่นี่ อ๋อ อันนี้เหยื่อเหลืออยู่ครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ครับ เท่าไหร่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลัง ยังทันได้หมานจักหลังนะครับ อันนี้เหลือบ่ครับ อ๋อ อันนี้เหยื่อก็เหลืออยู่ ห้าหลังแล้วเนาะ มันสิหลงสนนำอันนี้แล้วนี่ นับไปนับมาก็หลงเด้อบัดนี้ ห้า ฝั่งทางนี้ก็หก เหยื่อยังเหลืออยู่ครับ ฝั่งทางนี้เดี๋ยวนี้ เจ็ด โอ้ มีปลาค่อน้อยติ มาย่างเล่นอยู่แถวนี้ เหยื่อยังเหลืออยู่ครับ เจ็ด แปด โอ้ อันนี้ก็เหยื่อเหลืออยู่บ่ เหลืออยู่เด้เนาะ เหลือบ่พี่น้อง เหลืออยู่ เหลืออยู่ครับ แปด เก้า เหลืออยู่ครับ เก้า ค่ำแลงก็สิบ่มี ยังทันได้กินดอกมั้ง ปลาทันได้หิวเนาะ 10 เหลือบ่เนาะ เหยื่อ เหยื่อเหลืออยู่พี่น้อง 10 อ่ะ ปักไม้มันติดหญ้า อ่ะ 10 15 ใส่ไปแล้วครับ เนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็สิอยู่ฝั่งเดียวนะครับ 15 แล้ว 16 เหลือบ่นี่ 16 เนี่ยเหลืออยู่พี่น้อง 16 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็น้ำล้นครับ หม่องน้ำล้น 16 17 17 ก็เหยื่อเหลืออยู่พี่น้อง 18 เหลืออยู่พี่น้อง เหลือ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาส่องเบิ่งใหม่ 19 โอ้ เหลืออยู่พี่น้อง เหยื่อเหลือ เหยื่อเหลือ 20 อ้าว เหลืออยู่ แต่ว่ามันดีดขึ้นเทิง แต่ว่ามีตัวมาเกาะเกี่ยวมัน 21 เหยื่อเหลือบ่ เหลืออยู่ครับ มองเห็นอยู่ 22 22 จ้องไปทางนั้น เหลืออยู่พี่น้อง เหลือน้อยๆ ปูบ่ อันนี้ต้องเปลี่ยนเหยื่อครับ เพราะว่ามันหายไปเยอะ เปลี่ยนเหยื่อจักหน่อยพี่น้อง จุดนี้ก็สิเป็นจุดหม่องปลาบืนเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ คันน้ำฝนตกน้ำไหลครับ มันก็เต้นต้องน้อยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กขึ้นมานี่แหละครับ แล้วก็สิบืนต่อไปยังไฮ่ต่อไปครับ ครับ ซึ่งไฮ่นี่ มื้อนี้ยังบ่ทันได้ใส่เด้อครับ เอาไว้ก่อน เป็นมื้อรุ่นแล้วกันเนาะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่ำนี้ก็หากินข้าวกินท่าก่อนครับพี่น้องครับ หลังจากเฮาใส่เบ็ดใส่หยังเรียบร้อย เฮาก็มาเลาะเบิ่งผักครับ ปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูเนาะ อันนี้น่าจะเป็นใบมะกรูดนะครับนี่ แล้วก็มีแคม่วงมั้งนี่ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ เพราะว่าซื้อมาจากเกษตรนะครับ กับผักเม็กอะอยู่ที่ เกษตร มข. ครับ อันนี้บักแตงครับ แตงค้าง แตงค้างครับ แตงค้างเฮาก็เริ่มที่จะถอดยอดแล้วครับ อันนี้บักอึครับ ฟักทองครับ เริ่มที่จะเลื้อยได้แล้ว บักถั่วคือกันครับ อันนี้ถั่วนิโกรนะครับ ถ้าจำบ่ผิด หน่วยมันน่าจะเป็นสีม่วงมั้ง ถ้าจำบ่ผิดนะครับนะ ตามซองที่มันเขียนไว้ครับ อันนี้ก็ใกล้ที่สิได้กินแล้ว อันนี้เป็นคาเลนดูล่าครับ คาเลนดูล่าครับ ใส่เบ็ดไว้นี่ก็ประมาณ 20 กว่าหลังอะครับ <coughs> แต่ว่ามายามบ่ได้ ฝนตกพี่น้อง เอานี้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวสิออกมายามแต่เช้าครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องคนบ้านนาด้วยนะครับ สวัสดีครับ